กลุ่มทะลุวังบุกหน้าพรรคเพื่อไทยไล่ภูมิใจไทยครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS นะครับรายงานว่าผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่า กลุ่มทะลุวังบุกพรรคเพื่อไทยครับนำแอลกอฮอล์ฉีดพ่นแล้วก็พ่นสีตามพื้นที่เสาแล้วก็พื้นบริเวณหน้าทางเข้าอาคารระหว่างการแถลงข่าวร่วมสองพรรค หลังเข้าประชุมการจัดตั้งรัฐบาลร่วมนะครับในวันนี้เพื่อเรียกร้องให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาขอโทษประชาชนปมบริหารโควิดผิดพลาดนะครับซึ่งความวุ่นวายนั้นเกิดขึ้นระหว่างการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ทำการพรรคเพื่อไทย ซึ่งอยู่ที่บริเวณถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุวังได้เดินทางมาเรียกร้องให้ทั้งสองพรรคได้ออกมาขอโทษครับหลังจากที่แยกทางความร่วมมือทางการกับพรรคก้าวไกลและก็หันมาร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทยรวมถึงนะครับเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาขอโทษประชาชนกรณีการบริหารผิดพลาดในช่วงของสถานการณ์โควิดและก็จุดยืนต่อต้านไม่ให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย จากนั้นนะครับกลุ่มทะลุวังนำโดยสายน้ำมุ่งทะลุวังหยกตะวันและก็แนวร่วมนะฮะพยายามที่จะแหวกแนวกั้นรั้วเหล็กเจ้าหน้าที่และก็กระดาษเขียนถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 โปรยที่หน้าอาคารนะครับพร้อมกับมีการนำเอาสีสเปรย์เนี่ยมาพ่นตามพื้นด้วยนะฮะเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ช่วงหนึ่งของการพ่นแอลกอฮอล์หนึ่งในแกนนำได้มีการจุดไฟ นะสร้างความตื่นตระหนกแล้วก็ตกใจและเป็นการจุดไฟแช็กนะฮะทำให้นักข่าวเนี่ยต้องวิ่งหนีออกมาเนื่องจากว่ากลัวสะเก็ดไฟ หลังการแถลงข่าวครับของพรรคเพื่อไทยและก็พรรคภูมิใจไทยเสร็จสิ้นกลุ่มทะลุวังได้แบ่งออกเป็น2กลุ่มครับ นำรั้วเหล็กเนี่ยไปปิดกั้นที่ทางออกของพรรคเพื่อไทยหวังที่จะไม่ให้แกนนำทั้งสองพรรคเนี่ยเดินทางออกจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีการขวางนะครับไปให้รถของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยออกจากอาคารพร้อมกับมีการจุพลุ แฟร์เนี่ยโยนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มากั้นแนวเอาไว้